สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าร้อยยี่สิบ ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
อันนี้คือมะม่วงมหาชนก ปีนี้ติดเยอะมาก ต้นหนึ่งห้าร้อยกว่าลูกนะ เฉลี่ยลูกละสามร้อยกว่ากรัม แต่ก่อนปีก่อนๆติดไม่เยอะนะ เฉลี่ยลูกหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่ากรัมนะ ลูกใหญ่ เราก็ แจกจ่ายข้างบ้าน แจกจ่ายญาติพี่น้อง แล้วก็ขายนิดหน่อย นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็ฟีดช่อง ฟีดไว้ในช่องฟีดก็อร่อยนะ แล้วก็แช่ตู้เย็นแล้วก็ทำมะม่วงกวนนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงกวนกันนะ อันนี้ประมาณสองโล นะ เราก็จะมาทำ กันเลยนะครับ วิธีทำนะ เราทำด้วยเตาอบนะ เราจะใช้เตาอบแล้วก็ทำในสามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือทำแบบธรรมดา รูปแบบที่สองก็คือ ทำแบบ ขนม แบบทำขนมอะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆ รูปแบบที่สามคือทำแบบขนมจี่นะ จี่บนเตาไฟฟ้า นะ เรามาทำกันเลย ถ้าเราใช้มะม่วงสุกทั้งหมดนะ มันจะหวานมาก บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ แต่ผมผสมลูกที่มันสุกไม่เยอะอยู่สองลูกนะ นี่ลูกนี้ ลูกนี้กับลูกนี้สุกไม่ค่อยเยอะ มันจะอมเปรี้ยว แล้วมะม่วงกวนที่ออกมามันจะไม่หวานจัดนะ มันจะมีรสเปรี้ยวนิดหน่อย ก็อร่อยนะ ผมชอบแบบนั้นมากกว่า นะครับ หลังจากปอกเสร็จแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะ แล้วเราก็ปั่น เสร็จแล้วเราก็จะต้มนะ ต้ม ไฟแรงๆไปเลยนะ พอ พอมันเดือดแล้วเราก็ค่อยลดไฟ พอมันมันเดือดแล้วมันจะกระเด็นไง เนี่ยเราตั้งสูงสุดเลย เราก็จะต้มจนมันลดไปสัก เหลือสองในสามอ่ะ คือให้มันข้นขึ้นอ่ะก็พอแล้วแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง แช่ตู้เย็นเพื่อให้มันเหนียวขึ้น ข้นขึ้นเหนียวขึ้นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะมาอบ ตอนนี้เรายังใช้ไฟแรงอยู่นะมันเดือดแรงมากเลยดูนะ เห็นไหมมันเดือดแรงมันกระเด็นเลยนะเนี่ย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  เนี่ยมันกระเด็นเลยนะเห็นไหม ต้องคนเร็วๆพอสู้มันได้แต่ต้องหรี่ไฟเลยนะเนี่ยหรี่ไฟเลย อ่ะหรี่ไฟมันก็ดีขึ้นแล้ว ต้องใช้ไฟอ่อนแล้วนะตอนนี้จากนี้ไปต้องใช้ไฟอ่อนแล้วไฟแรงไม่ได้แล้ว แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ มันยุบไป เยอะแล้วล่ะ อ้าวเรามาเริ่มทำมะม่วงกวนกันเลยนะนี่คือเราอบในตู้เย็นแช่ในตู้เย็นคืนหนึ่งแล้วนะ จะบอกว่า เวลาเราใช้เตาอบอะ ผมเคยลองใช้ถาดอลูมิเนียมแล้วมันใช้ได้แต่แกะออกยากมาก ทาน้ำมันก็แล้วมันก็แกะออกยากมากมันก็พอได้นะแต่ไม่ค่อยดีหรอกก็เลยใช้ถาดนี้ดีกว่า อันนี้คือถาด เหล็กกล้าคาร์บอนนะเหล็กกล้าคาร์บอนแล้วก็ ข้างบนนี้เขาเคลือบสาร non-stick คือเคลือบสารที่มันกันติดอะเนี่ย เอาวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งก็คือปกติทั่วไปก็คือ ใส่มาแล้วละเลงละเลงให้มันเป็นแผ่นๆอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้มันแผ่นๆบางๆนะไม่ต้องเยอะไม่ต้องหนานะ ให้มันแผ่นบางๆอะ นี่ไง ละเลงให้เป็นแผ่นบางๆคือเราแช่ตู้เย็นแล้วมันข้นขึ้นเห็นไหม มันไม่งั้นเวลาเราละเลงปุ๊บมันก็จะไหลเยิ้มเลยนะถ้าเราไม่แช่ตู้เย็นอ่ะ ถาดนี้มันเล็กไปหน่อยนะได้แค่หกแผ่นเอง แต่ถ้าเป็นถาดอลูมิเนียมได้ถึงสิบสองแผ่นนะเพราะมันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่หกแผ่นมันเป็นแผ่นใหญ่หน่อย เอาบางๆเลยนะหนาๆมันจะไม่ค่อยสุก มันช้ามันต้องใช้เวลาเยอะ กว่าที่มันจะแห้งอ่ะ อบประมาณหนึ่งชั่วโมง นิดๆนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆเรา จะทาไม่หนาเท่าไหร่มันก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นถ้าหนาหนานี้มันก็จะใช้เวลานานขึ้นนะ อ่าเราจะอบจนมันใสอ่ะ เนี่ยจนสีเหลืองหายหมดเลยเป็นแผ่นใสเลยนะ นี่ไงนี่ก็ได้เป็นแผ่นๆละ โอเคทีนี้มาดูแบบที่สองนะ แบบที่สองเหมือนกับทำขนมทั่วไป ใส่เต็มถาดเลยแล้วก็ใช้ตัดเอา อย่างนี้ได้เยอะกว่านะ ก็ได้สาม สามสอง หกแผ่นหกถึงแปดอะได้หกถึงแปดเลย เราก็เกลี่ยให้มัน ให้มันทั่วๆนะ นี่ไงเราเข้าไป เตาอบแล้วนะ เราก็จะเปิดฝาไว้อย่างนี้นะ ให้น้ำมันระเหยออก ก็อุณหภูมิต่ำๆนะ สัก ห้าหกสิบองศานะ ถ้าเป็นถาดตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็นถาดอลูมิเนียมมันจะใช้อุณหภูมิได้ถึง แปดสิบ แปดสิบเก้าสิบได้นะ แต่ถาดอลูมิเนียมเวลามันแกะมันแกะออกยาก ถึงใส่น้ำมันแล้วมันก็แกะออกยากอยู่พอสมควรนะ
อ่ะทีนี้เรามาทำแบบวิธีที่สามนะ ก็ทำแบบขนมจีนะ แล้วเราก็ตั้งไว้บน เตาไฟฟ้านะ แล้วเราก็จะคอยเช็คอุณหภูมิ ตอนนี้ก็อยู่ที่แปดสิบนะ ที่กระทะนะ ที่มะม่วงก็อยู่ที่หกสิบห้า หกสิบเก้า มะม่วงนะ เจ็ดสิบ นะครับ เราก็จะ อ่าหรี่ไฟลงแล้วนะ เพราะเดิมเราตั้งที่เบอร์หนึ่งนะ ตอนนี้หรี่ลงเหลือ ศูนย์จุดห้า แล้ว เราก็จะไล่เช็คดูนะ คือเนื่องจากมันไม่มีไฟตัดไง เราก็จะต้อง คอยเปิดปิดไฟให้มันนะ ก็ต้องคอยเฝ้ามันนะนะ ตอนนี้ แปดสิบสาม นะที่ กระทะ มะม่วงก็ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ มะม่วงที่อบด้วยถาดนอนสติ๊กนะ แบบที่หนึ่งอบแบบธรรมดา อันนี้อบแบบ ที่สองนะ แบบเทละเลงเต็มถาดแล้วก็ ตัดเนี่ย ตอนนี้เรากำลังตัดอยู่นะ คือ ถาดนอนสติ๊กมันไม่ติดเลยนะ ดึงออกง่ายๆ เสร็จแล้วพอตัดเสร็จแล้วเราก็ม้วนนะ ม้วน นี่ไง แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วเราก็ตัด คือเราจะอบจน ใสเลยนะ มะม่วง จนไม่มีสีเหลืองนะ จนใสแล้วเราก็ เอามาทิ้งให้เย็นนะ พอเย็นแล้วเราก็มาตัด แต่เราจะไม่ตัดที่ถาดนะ เพราะว่า ถาดมันจะเสีย เราจะดึงออกมาแล้วใช้กรรไกรตัด จะไม่ทำให้ถาดเสีย ไม่เหมือนกับถาดอลูมิเนียมนะ อลูมิเนียมนี่ตัดที่ถาดได้เลย อันนี้เป็นการอบแบบที่สามนะ ทำแบบขนมจีอ่ะ จีบนกระทะไฟฟ้านะ จะใช้เทฟลอนก็ได้ แต่ตัวนี้เป็นเซรามิกนะ แล้วมันก็จะไม่ติด กระทะ นะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะ ดึงออกแกะออกมาได้ง่ายๆนะ แล้วเราก็ม้วน จะม้วนใหญ่ม้วนเล็กก็แล้วแต่นะครับ จะให้ดู การอบด้วยถาดอลูมิเนียมนะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งเราอบแบบ ธรรมดา ที่มันแผ่เป็นแผ่นๆนะนะครับ อันนี้ก็เป็นการอบแบบที่สองนะ คืออบแบบทำขนมเค้กไง เทละเลงทั่วถาดเสร็จแล้วเราก็ตัด เนื่องจากว่าเป็นอลูมิเนียมเราตัดบนนี้ได้เลยนะ เราจะอบจนใสเห็นไหมพอใสแล้วเราก็ตัดเป็นแผ่นๆ แต่ถาดนี้เราก็ทาน้ำมันนะ มันก็เลยทำให้แกะออกได้ แต่ก็ยากอยู่พอสมควรนะ อันนี้ก็จะเป็นการอบด้วยถาดอลูมิเนียมแบบที่สองนะ แบบตัดนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ซี ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ